สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมวันนี้ก็จะมาฟังเสียงกีตาร์ยี่ห้อ Overspeed นะครับผมตัวนี้เป็นDreadnought Cutaway นะครับผม Dreadnought Cutaway นะครับ ไซส์ 40 นิ้วนะครับผมตัวนี้สีดำเงาสวยงามนะครับผมซาวโฮมีลายมุกนะครับผมแล้วก็ ดำทั้งตัวนะครับผมดำเงาทั้งตัวมี นะครับ มีลายตรงนี้ให้ด้วยนะครับสวยงามมาก ด้านข้างตัดสีขาวนะครับผมด้านหน้า นะครับผมจะตัดลายมุกนะครับผมตัวนี้สวยงามมากนะครับ fingerboard นะครับผม inlay เป็นจุดนะครับผมจุดเล็กๆสวยงาม นะครับผม touching ต่ำจับง่ายนะฮะ นะครับโลโก้ Overspeed นะครับผมลูกบิดเป็นสีเงินนะครับผม ทรงทันสมัยนะครับผมหัวกลม นะครับ ดำเงาทั้งตัวนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับผม เวลาฟังอย่าลืมใส่หูฟังด้วยแล้วกันนะครับผมมันจะได้ยินเสียงที่ชัดเจนกว่านะครับผม เสียงโอเคเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตีคอร์ดหรือว่าจะเป็น เกาหรือว่าจะเป็น fingerstyle นะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับกีตาร์ยี่ห้อ Overspeed นะครับผมก็ใครที่สนใจก็มาเลือกซื้อได้ที่ ร้าน Music Smile นะครับผมมีทั้งโป่งธรรมดาโป่งไฟฟ้า แล้วก็หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อให้เลือกนะครับผม นะฮะหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมสนใจติดต่อได้ที่ Music Smile นะครับ